It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 146 กับผมบอลสุรัตน์ครับผม เป็นไงครับคุณผู้ฟังครับ ผ่านปีใหม่มาเกือบจะ 2 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้พลังงานของท่านยังสดใสกระฉับกระเฉงเหมือนตอนต้นปีอยู่ไหมครับ แน่นอนหลายๆคนบอกว่าก็ยังรู้สึกรับผลกระทบจากโควิด -19 อยู่เลยนะครับ ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่บ้าง หลายๆคนก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะครับ กับอนาคตของตัวเองครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบโดยตรงครับผม วันก่อนผมมีโอกาสได้คุยกับคนในแวดวงนะครับ เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่า headcount มันจำกัดครับ แต่ว่าก็ยังจำเป็นต้องรับคนอยู่ บังเอิญมีทางเลือกอยู่ 2-3 ทางเลือก 1 คือรับคนใหม่เลยนะครับ 2 คือหวนไปรับคนเก่าที่เคยออกไปแล้ว ทางเลือกไหนจะดีกว่ากันครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็อยู่ในความสงสัยของผมเช่นเดียวกัน ก็เลยอยากจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันในวันนี้ครับว่าเราควรจะรับคนเก่าที่เคยออกไปแล้วเนี่ยกลับมามากน้อยแค่ไหนครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้พอสมควรนะครับ ทั้งในฐานะของคนที่เป็นคนที่มีเพื่อนร่วมงานที่เคยออกไปข้างนอกแล้ว แล้วเขาก็กลับเข้ามาทำงานใหม่ แล้วก็ในฐานะที่คนที่เคยรับคนที่เป็นคนเก่าเนี่ยแหละนะครับ เพื่อให้เขากลับเข้ามาทำงาน พอดีมีโอกาสได้ไปอ่านบทความหนึ่งของ Harvard Business Review เข้านะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันครับ ว่าจากงานการศึกษางานวิจัยเขาเนี่ยมันตรงกับประสบการณ์ที่ผมเคยเห็นหรือประสบมาหรือเปล่าครับ ในยุคสมัยนู้นเลยเนี่ยนะฮะ หลายๆปีก่อนที่ผมทำงานอยู่ในองค์กรเนี่ย เขาจะมีมุมมองแบบนี้เหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกว่าการที่คนลาออกจากองค์กรเนี่ย มันจะดูเหมือนว่าคนคนนั้นไม่ภักดีต่อองค์กร และมีหลายๆที่เลยนะครับ มีนโยบายคือไม่รับคนเก่าที่ลาออกไปแล้วกลับมานะครับ เหตุผลที่แน่ๆก็ไม่ค่อยชัดเหมือนกันว่าทำไม แต่อาจจะรู้สึกว่าคุณแสดงความไม่จริงใจ แสดงความที่อยากจะไม่ผูกพันไม่อยู่กับองค์กรแล้ว ก็ไม่ควรจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่พอในยุคสมัยต่อมาเนี่ยโลกมันเปลี่ยนไปครับ แล้วก็วิธีคิดของคนทำงานก็เปลี่ยนไปนะครับ ค่าเฉลี่ยของการเปลี่ยนงานของคนหนึ่งๆในตลอดอายุการทำงานเนี่ยมันขยับไปเกิน 10 แล้วนะฮะ ซึ่งในยุคผมเนี่ยต้องบอกว่าคนเปลี่ยนงานสัก 5-6 ครั้งนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองที่มีต่อคนที่เคยออกไปแล้วและรับเข้ามาใหม่เนี่ยมันเลยดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นครับ หลายคนก็มีทัศนคติที่ดีนะครับต่อการรับคนกลุ่มนี้เข้ามานะครับ คนกลุ่มนี้เนี่ยบางทีเขาเรียกว่าเป็นพวก boomerang employee นะครับ ก็คือ กว้างไปแล้วก็กลับมาหาที่เดิมนะครับหลายคนมองแบบนี้ครับบอกว่าการรับคนกลุ่มนี้มาดีเหมือนกันนะเพราะว่าเขา รู้อยู่แล้วนะครับว่างานคืออะไรนะครับเข้าใจเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรดีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมานั่ง ปรับตัวกันไม่ต้องมา มีค่าใช้จ่ายในเรื่องการต้อง onboarding หรือว่าการที่เราต้องฝึกอบรมเขาเพื่อให้เขามีทักษะที่เพียงพอครับคนอาจจะมองไปด้วยซ้ำไปว่า กลับมาคราวนี้เขาน่าจะมีมุมมองใหม่ๆมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่ได้มาจากที่ทำงานใหม่นะครับเพื่อจะเอามาพัฒนางานของตัวเองให้ดีขึ้นแต่แล้วมัน เป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่าครับ นะครับนักวิจัยของหลายสถาบันด้วยกันนะครับเขาร่วมกันเขียนบทความหนึ่งขึ้นมา เขาได้ทำการ เซอร์เวย์กับบรรดานายจ้างหลายๆคนนะครับแล้วก็ถามคำถามง่ายๆนะครับ2คำถามครับคำถามแรกก็คือว่า ผลงานของเหล่าบูมแมลงพวกนี้เป็นยังไงบ้างพอเขากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งและคำถามที่2ก็คือว่า ในบรรดาบุคคล3กลุ่มด้วยกันนะครับคือกลุ่มบูมแมลงนะครับกลุ่มที่เป็นพนักงานที่เราจ้างแบบใหม่เอี่ยมมาเลยกับกลุ่มที่เป็นพนักงานที่เราโปรโมทจากคนภายในขึ้นมาทำตำแหน่งนี้นะ คน3กลุ่มนี้เนี่ย ให้ผลงานที่แตกต่างกันยังไงแล้วก็ turnover rate ของทั้ง3กลุ่มนี้เปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้าง2คำถามนี้ครับและนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็ยังทำการวิเคราะห์ข้อมูลจากพนักงานถึง 30,000 คนนะครับโดยมองคนทั้ง3กลุ่มดังกล่าวเนี่ยนะฮะทำการสืบค้นข้อมูลเก่าเรื่องเหตุผลของการลาออก แล้วก็ผลการประเมินรายบุคคลต่างๆนะครับก็ลงลึกกันเลยทีเดียวและนี่คือสิ่งที่เขาพบครับผมซึ่งก็มาดูกันนะครับว่าตรงกับที่ท่านคิดไหมขณะเดียวกัน ก็ดูเหมือนกันว่าตรงกับที่ผมเคยมีประสบการณ์ด้วยเช่นกันหรือเปล่า ประการแรกเลยนะครับ ผลออกมาแบบนี้ครับเขาบอกว่าเหล่าบูมแมลงหรือคนเก่าที่เราจ้างเข้ามาใหม่เนี่ย จะทำผลงานคล้ายๆเดิมไม่ต่างจากเดิมมากนักคนกลุ่มนี้เนี่ยจะมีพฤติกรรมหรือมีผลงานใกล้เคียงเดิมเลย โดยเฉพาะเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับหลังจากที่เขากลับเข้ามาใหม่แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับ คนกลุ่มนี้ยังมี โอกาสที่จะลาออกซ้ำได้ค่อนข้างสูงด้วย และเหตุผลในการลาออกของเขาก็คล้ายๆเหตุผลเดิมเช่นเดียวกันครับถ้าจะสรุปก็เหมือนว่าเขาจะเหมือนเดิมเนี่ยเกือบๆทุกๆด้านเลย ทั้งในเชิงของผลงานพฤติกรรมแล้วก็เหตุผลของการลาออกอีกครั้งหนึ่ง และนั่นคืออันแรกนะครับอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่เขาพบก็คือว่า คนอีก2กลุ่มนะครับก็คือคนที่เป็น พนักงานภายในที่เราโปรโมทเขาเข้ามา หรือกลุ่มที่เป็นพนักงานที่เราจ้างเขาเข้ามาใหม่เลยเนี่ย ในระยะยาวจะทำผลงานได้ดีกว่า คนกลุ่มบูมแมลงหรือคนเก่าที่เราจ้างเข้ามาใหม่ แน่นอนครับในช่วงแรกคน2กลุ่มแรกนั้นก็แน่นอน ต้องใช้เวลานิดนึงในการปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กร อาจจะมี skill gap บางอย่างเกิดขึ้น แต่พอเครื่องติดเมื่อไหร่แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะแซงกลุ่มคนเก่าที่มาทำงานใหม่ครับ และเรื่องสุดท้ายที่เขาพบกันนะครับ เขาบอกว่ากลุ่มบูมแมลงหรือคนเก่าที่เราจ้างเข้ามาใหม่เนี่ยนะครับ มีแนวโน้มว่าจะลาออกหรือ turnover สูงกว่าคนทั้งสองกลุ่มนั้นนะครับ และอย่างที่บอกครับว่าเหตุผลก็จะคล้ายๆเดิมด้วย เพราะฉะนั้นเขาเคยทำอย่างไรกับนายจ้างเนี่ย เขาก็มีแนวโน้มที่จะทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน ฟังดูแล้วก็ คิดมาคิดไปแล้วก็มีส่วนจริงอยู่เหมือนกันนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเนี่ย แต่ก็ไม่ 100% นะครับ มีที่อยู่นานก็มีหรือมีบ้างที่อาจจะมีผลงานดีขึ้น แต่ถ้าโดยส่วนใหญ่ ค่อนข้างตรง นอกจากนี้แล้วในการศึกษาของ นักวิจัยกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ เขาตั้งคำถามต่อครับว่าแล้วเหตุผลของการลาออกของคนเนี่ย มันจะมีผลต่อผลงานนะครับของเขาเหล่านั้น ในขณะที่เขากลับมาทำงานใหม่ มากน้อยแค่ไหน พูดง่ายคือเหตุผลที่ต่างกันมีผลต่อผลงานที่แตกต่างกันหรือเปล่าครับอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะแต่ละคนก็ลาออกไปด้วยเหตุผลที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับถ้าอย่างบวกๆเลยก็อย่างเช่นอาจจะลาไป ศึกษาต่อหรืออาจจะต้องมีภารกิจทางบ้านที่ต้องไปดูแลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือบางคนอาจจะลาเพราะว่าลาออกไปเพราะว่ามี งานที่ท้าทายกว่ามีงานที่มีผลตอบแทนที่ดีกว่าหรือว่ามีกว่างานที่เหมาะสมกว่าตัวเองอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือแย่ไปกว่านั้นเลยก็เป็นไปได้ก็ออกเพราะว่าโดนให้ออก ซึ่งในกรณีหลังเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่จะจ้างกลับเข้ามาใหม่ และผลการศึกษาเขาพบแบบนี้ครับว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลการลาออกแบบใดก็ตามเนี่ยนะครับ จะให้ผลต่อ ผลงาน หรือพฤติกรรมไม่ได้แตกต่างกันมากครับก็ยังเหมือนเดิมก็คือเขาจะเป็นคล้ายๆเดิมนั่นเอง พอหลายๆคนฟังแบบนี้แล้วเริ่มตั้งคำถามแล้วครับว่าแล้วอย่างนี้ฉันควรจะจ้างคนเก่ากลับมาไหม บูมแมลงยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับมีข้อดีนะครับสำหรับเหล่าบูมแมลงนะครับเพราะว่าเรารู้จักเขาดีอยู่แล้วนะครับความเสี่ยงต่างๆที่มันจะมีเนี่ยเราก็พอเห็นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาลุ้นกัน ดีก็รู้ไม่ดีก็รู้กันในระดับหนึ่งมาแล้วมันก็ทำให้เราสามารถที่จะบริหารจัดการความเสี่ยงได้ไม่ต้องนับหนึ่งในเรื่องของกระบวนการ onboarding อะไรนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับจากงานวิจัยชิ้นนี้ก็พบว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานหรือว่าจะเป็นพฤติกรรมเนี่ยเขาก็จะประมาณเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเคยทำได้ดี เขาก็จะมี อะไรดีๆคล้ายๆเดิมนะครับพฤติกรรมก็จะคล้ายๆเดิมเช่นเดียวกัน งั้นถ้าสมมติเขาเป็นคนในกลุ่มนั้น ก็น่าสนใจที่จะจ้างเขากลับมาถูกไหมครับ แต่มีเรื่องหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจากงานวิจัยบอกว่าเขาอาจจะมีโอกาสที่จะลาออกซ้ำสูงกว่าคนกลุ่มอื่นๆนั่นเองครับ แล้วยังไงก็ตามนะครับ งานวิจัยนี้ยังไม่ได้ครอบคลุมไปถึงกลุ่มที่เป็น พนักงานที่ถูก lay off นะฮะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าแล้วกลุ่มที่ถูก lay off ล่ะ จะให้ผลในเชิงพฤติกรรมหรือผลงานเนี่ยแตกต่างจากเหตุผลอื่นๆหรือเปล่าครับ น่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟังก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ หรือตัวท่านเองอาจจะเป็นพนักงานที่กำลังจะกลับไปสู่ องค์กรเก่าของท่านเนี่ยนะครับ ก็ลองทำให้เห็นก็ได้นะครับว่างานวิจัยนี้ ไม่ได้เป็นความจริงเลยนะครับ พอฉันกลับไปเนี่ย ที่ไหนได้ฉันมีผลงานที่โดดเด่นกว่าเดิมนะครับ มีพฤติกรรมที่ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะอยู่นาน กว่าที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำไปครับ กาแฟแก้วที่ 146 ของเราหมดแก้วแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับ วัฒนธรรมองค์กรจะเกิดขึ้นอยู่ดีครับ ทำไมเราไม่มาสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเห็นกันล่ะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.